สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้นะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ รถหรูทรงสวยแนว VIP แบบนี้นะครับ TOYOTA Camry ปี 2012 นะครับ สภาพสีสวยครับ ดูแลไว้ดีครับ ตัวนี้เป็นปี 12 ตัว G ลองชมดูได้เลย สภาพด้านนอกถือว่าสวยงามครับ ลองชมดูก่อน จากที่แจ้งมาก็คือหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักมาครับ เปิดมาราคา 425,000 บาทแบบนี้ ใครชอบหาไว้ใช้งาน ลองไปดูรถตัวจริงได้นะครับ อยู่ที่นนทบุรีครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ท่านชอบถูกใจหรือเปล่านะครับ ราคาถือว่าเบามากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆในรุ่นเดียวกัน นี่เลยครับ สวยถูกใจให้ไปทดลองขับนะครับ มุมเดิมซ้ายเดิมที่เหลือต้องไปเช็คกับเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของตัวอื่นนะครับ เรื่องระบบไฟระบบแอร์นะครับ นี่นะครับ สภาพภายในมัลติฟังก์ชันนะครับพวงมาลัย ส่วนของเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ แอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ เดิมๆครับตัวนี้ลองชมดูได้ มันจะต้องไปทดลองขับครับ ถึงจะตัดสินใจได้นะครับ ตัวนี้ที่รูปที่เราเห็นก็ถือว่าสวยครับ ด้วยความสวยของ Camry ก็ถือว่าเป็นรถทรงนิยม ราคาแพงครับ ออกมาใหม่ๆก็เป็นล้านเลยนะครับ ตัวนี้เปิดมาที่ 400,000 ปี 2012 น่าสนใจครับ เผื่อมีคนหาไว้ใช้งานนะครับ ราคาแบบนี้น่าจับต้องลองชมดูก่อน ลองเทียบกับพวก Altis ตัวใหม่ๆ ตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ลองดูในส่วนของความหรูหราแล้วก็ความสะดวกสบายนั่งสบายครับตัวนี้ลองชมดูได้ สวยด้วย ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาไปทดลองขับนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนหรือมีช่างที่ไว้ใจ ก็พาไปด้วยได้ครับ ตัวนี้ก็อึดทนถึกครับลำพังที่ผมเคยใช้ติดแก๊สมันก็ทนมาก อันนี้รถบ้านไม่ติดแก๊สรับรองใช้ยาวๆสบายใจได้ครับ 2.0 ก็กินน้ำมันก็ถือว่าระดับหนึ่งครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วครับ นี่ครับ ไปเช็คไปตรวจสอบดูได้ครับผม ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบก็เน้นให้ไปทดลองขับนะครับ